สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Broken Arrow แมตช์นี้ก็จะเป็นแมตช์สหรัฐเจอกับรัสเซียครับ จะสูสีจะมันขนาดไหน ลองรับชมดูครับ ช่วงแรกผมก็จะส่ง Patriot ออก 2 คัน และส่งหน่วยสอดแนมเพื่อหาข่าวไว้ตามจุดต่างๆ Patriot คันนี้ติดตั้งจรวดแซมระยะยิง 3,600 เมตร ที่ผมเลือกออก Patriot ออกมา 2 คันก่อนช่วงต้นเกม ผมจะเอามาดักเครื่องบินฝ่ายตรงข้าม โดยช่วงแรกผมก็จะใช้รถ Patriot เปิดเรดาร์ยิงสกัดกั้นเครื่องบินศัตรูที่บินเข้ามา หน่วยสอดแนมผมโดนตรวจพบเลยสั่งให้วิ่งเข้าป่าก่อนเพื่อไปพรางตัว Patriot ผมก็ยังสามารถตรวจพบเครื่องบินของศัตรู ถ้าเราเล่นแบบนี้เราต้องสังเกตเครื่องบินรบฝ่ายตรงข้าม ว่าเป็นเครื่องบิน anti-radar หรือเปล่าของรัสเซีย ถ้าเป็นซู 24 MP ซู 25 ซู 34 เรารีบปิดเรดาร์เลยครับ ไม่งั้นเราบึ้มแน่ แต่แมตช์นี้เขาไม่ได้ส่งมา สกอร์ช่วงแรกก็ถือว่าทำได้ดี หลังจากนั้นผมก็ส่งหน่วยสอดแนมเข้าอาคาร และนำรถไปแอบในป่า และส่ง M142 เข้าประจำการ 2 ลำ M142 จะบรรทุก Ballistic Missile ยิงระยะ 8,000 เมตร เพื่อเราได้ตรวจพบศัตรูอยู่ในอาคาร ผมก็ทำการล็อก Ballistic Missile ยิงสนับสนุนและสั่งห้ามยิงเอาไว้ก่อน รอ F-16CJ เพื่อบินก่อกวน และล็อกเป้ารถที่เปิดเรดาร์ศัตรูจะไม่สามารถยิงสกัดกั้น Ballistic Missile ของเรา ผมจะเลือกส่งเสบียงไว้ตามถนน เพราะว่าถ้าเราเคลื่อนที่ตามถนนจะสามารถเคลื่อนที่ได้ไวกว่า ช็อตนี้ผมทำการล็อก Ballistic Missile 2 อาคาร สั่งยิงเหมือนเดิมพร้อมกับ F-16CJ บินก่อกวน Ballistic Missile ของผมยิงเข้าเป้าไม่โดนต่อต้านจากจรวดแซม เราก็ค่อยๆยิงนวดไปครับ พยายามตัดกำลังให้ฝ่ายตรงข้ามใช้เงินได้มากที่สุด จุดนี้ใช้ Ballistic Missile ล็อก 1 ลูก และอีกคันล็อกจุดนี้อีก 1 ลูก มีเครื่องบินศัตรูบินเข้าระยะเรดาร์ของ Patriot เป็นซู 25 จากจุดเมื่อกี้ที่เราล็อกไป 2 จุด เรายังไม่ได้ทำการสั่งยิง เราส่ง S-16CJ ขึ้นเพื่อบินก่อกวนจรวดแซมฝั่งตรงข้าม และสั่งยิงพร้อมกัน แต่ฝ่ายตรงข้ามเล่นเป็นนะครับ เขาปิดเรดาร์ทุกครั้งที่ F-16CJ ผมขึ้น แต่ก็ไม่เป็นไร Ballistic Missile ผมทำงาน ช็อตนี้เพื่อนยิงสวยงามมากครับ ผมเรียก F-16C Fighting Falcon เพื่อยิง missile MaVeRicK สกัดกั้นรถถังที่พยายามดันเข้ามาอย่างต่อเนื่อง จากนั้นศัตรูส่งเครื่องบิน anti-radar เข้ามายิง missile ใส่ Patriot ผม จังหวะนี้ผมปิดเรดาร์ทันแบบเฉียดฉิว ผมก็ได้ส่ง F-16C Fighting Falcon บินก่อกวนรถถังฝ่ายตรงข้าม เก็บไปได้อีก 2 ลำ และใช้ Ballistic Missile ล็อกหน่วยสอดแนม Spetsnaz ที่อยู่ในอาคาร 2 ลูก ผมสังเกตดู Ballistic Missile ของผม ลูกหนึ่งจะยิงศัตรูได้ประมาณ 6 เมื่อกี้ตรวจพบหน่วย Spetsnaz มี 8 ผมเลยต้องยิง 2 ลูก และส่ง S16CJ บินเข้าก่อกวนคู่กัน ฝ่ายตรงข้ามเห็น F16CJ ของผมบินมาเลยปิดเรดาร์ทำให้ F16CJ ผมโดนสอยร่วง ผมเลยทดลองล็อกด้วย Ballistic Missile ในจุดที่เขาเพิ่งสอย F16CJ ผม ปรากฏว่าเขาเคลื่อนที่ไปแล้ว ผมแอบเอารถเล็กเข้ายึดพื้นที่ F ผมเห็นรถถังเคลื่อนที่มาจุด B ตามแนวถนน ผมสั่ง F16C Fighting Falcon เพื่อไปสกัดรถถัง จังหวะนี้แพทริออตตรวจพบเครื่องบินศัตรูด้วยระบบเรดาร์จึงทำการยิงจรวดแซมเข้าต่อต้านเครื่องบิน ยิงเสร็จผมสั่งเคลื่อนที่เลยครับ ใช้ Ballistic Missile ล็อกศัตรูในอาคาร และใช้ S16CJ บินเข้าก่อกวนจรวดแซมของฝั่งตรงข้าม ผมสั่ง M142 ล็อก Ballistic Missile อย่างต่อเนื่อง ถ้าเราตรวจพบต้องรีบยิงสกัดแนวหน้า เพื่อนจะได้เล่นง่าย รอบนี้สั่งยิงโดยไม่มี F16CJ ช่วยบินก่อกวนจรวดแซมของศัตรูก็เข้าเป้าทั้งสองลูก จังหวะนี้จุด F รถถังศัตรูเคลื่อนเข้ามายึดพื้นที่ยังดีมีฮอเพื่อนช่วยดักไว้ ผมเรียก S16CJ เพื่อต้องการเช็ครถที่เปิดเรดาร์ แต่ศัตรูเห็นผมบินเข้ามาเขาทำการปิดเรดาร์และเปิดในจังหวะที่ผมบินวนเพื่อจะกลับ ผมลองส่งหน่วยสอดแนมเข้าอาคาร ต้องการที่จะหาข่าวจากจุด C และส่งรถเสบียงสนับสนุนรถแพทริออต จังหวะนี้ผมส่ง F16C Fighting Falcon เป้าหมายคือ S300 Favorite เพราะผมสังเกตว่าถ้าเกิดว่าผมส่ง F16CJ เข้าไปเขาปิดเรดาร์ทันที ผมเลยยอมแลก ผมใช้ Ballistic Missile ล็อกทั้ง2จุด ผมโดนจรวดแซมยิงสกัดทั้ง2ลูก จังหวะนี้ผมเห็นรถยิงต่อต้าน Ballistic Missile ในป่า ผมจึงลองใช้ Ballistic Missile ล็อกสุ่มในป่า2จุด เพราะว่าฝ่ายศัตรูเขาเล่นเป็น เขายิงเสร็จเขาจะเคลื่อนที่ตลอด แต่ F16CJ ผมติด cooldown เลยอดยิง เพราะว่าถ้ายิงไปก็โดนต่อต้านอยู่ดี ช็อตนี้ผมโดนเครื่องบินบรรทุก missile ต่อต้านเรดาร์ ผมปิดเรดาร์ไม่ทัน รถ Patriot ผมระเบิดเลยครับ กลายเป็นโกโก้ครันช์ หลังจาก F-16CJ cool down เสร็จ ผมทำการบินและยิงพร้อมกัน ถ้าสังเกตดูดีๆ missile ของผม 2 ลูกแรกที่ยิงออกไป และ missile ก็วิ่งไปไหนไม่รู้ นั่นก็คือฝ่ายศัตรูปิดเรดาร์ และพอเครื่องบินของผมวน เขาก็เปิดเรดาร์ใหม่ มาสกัด Ballistic Missile ของผม จังหวะนี้รถถังศัตรูดัน ผมส่ง F-16C Fighting Falcon เข้ายิง Maverick Missile สกัดเพื่อไม่ให้รถถังดันเข้ามา ผมเสริมทหาร Anti Aircraft Missile เข้าพื้นที่ หน่วยสอดแนมที่ผมส่งเข้าไปในตอนแรกที่จะเข้าไปสืบข่าวใน Site C ไปไม่ถึงครับตาย ผมเลยใช้ Ballistic Missile ล็อกเป้าหมาย และใช้ F-16CJ ขึ้นบินเพื่อก่อกวนรถต่อต้าน missile จังหวะนี้ผมลองบินวน ปกติผมจะวนเสร็จแล้วก็จะกลับ แต่รอบนี้ผมลองวนกลับไปดูอีกทีหนึ่งเผื่อเขาจะเปิดเรดาร์เพราะเขาชอบเปิดเรดาร์ตอนจังหวะที่ F-16CJ ของผมบินอ้อม แล้วก็จริงครับเขาเปิดเรดาร์และ F-16CJ ของผมได้ทำการยิงไปและเขาก็ปิดอีกทีหนึ่งและเขาก็เปิดใหม่ จากนั้นผมก็ทำการล็อกด้วย Ballistic Missile 2 ลูก และเรียก F-16CJ ออกมาอีกครั้ง จะเห็นว่าเขาปิดเรดาร์ทันทีครับ และผมก็ส่งเข้าไป โดยยิง Ballistic Missile ตามไปด้วย จะเห็นว่าลำหน้าของ S-300 ปิดเรดาร์ไม่ทัน ระเบิดไป และผมก็ทำการวนซ้ำใหม่อีกทีหนึ่ง จังหวะนี้ Ballistic Missile ของผมลงพอดี แต่ศัตรูเคลื่อนรถหนีไปแล้วครับ คะแนนดูสูสีนะครับ 4-4 แต่ฝ่ายตรงข้ามยึดมากกว่า 14 นาทีสุดท้ายอยู่ในช่วงเฟส 3 ผมส่ง F-35A เครื่องบินขับไล่ เข้าบินต่อต้านเครื่องบินของศัตรูที่ล้ำเข้ามา ส่ง S-16C Fighting Falcon เข้าทิ้ง Maverick Missile ใส่รถถัง จังหวะนี้เสบียงหมดครับ ผมเสริมหน่วยสอดแนมเข้าพื้นที่ และใช้ Ballistic Missile ล็อกทหาร SSO ของรัสเซียที่อยู่ในอาคารจำนวน 2 ลูก และใช้ S-16C Fighting Falcon โจมตีรถถัง ถ้ามีจังหวะผมก็จะเสริมหน่วยสอดแนมเข้าพื้นที่ เพราะช่วงท้ายเกมเขาอาจจะดันมา ตอนนี้ยึดจุดเราเสียเปรียบมากครับ ผมเรียกทหาร Aircraft Missile ขึ้นรถเพื่อจะดันไปข้างหน้า ถ้าเราไม่เริ่มดันเราแพ้แน่ ใช้ Ballistic Missile ล็อกอาคารใน site F เพื่อยิงสนับสนุนเพื่อใน site รถขนทหาร Anti Aircraft Missile ผมโดนยิงถล่มผมส่งทหารให้วิ่งเข้าป่า Ballistic Missile ยิงลงอาคาร และผมเริ่มส่งรถถังเข้าช่วยยึด site F เพราะเริ่มเป็นช่วงท้ายเกมแล้ว หลังจากพื้นที่ F ยึดเป็นของเราแล้ว ผมเลยส่งทหารเข้าจุด C ต่อ และส่งหน่วยทหาร Anti Aircraft Missile ยึดอาคาร จุดนี้ผมกันฮอครับ กลัวว่าถ้าฮอมารถถังที่ผมส่งเข้าไปจะระเบิดหมด จังหวะรถถังจะเข้าไปยึด site ก็เจอรถถังฝั่งตรงข้าม เกิดการปะทะกันครับ เหลือ 6 นาที จะทำอะไรก็ต้องรีบทำแล้วครับ เพราะว่าคะแนนห่างกันมาก หลังจากนั้นผมทำการส่งทหารเข้าพื้นที่ C อย่างต่อเนื่อง และทำการยึดพื้นที่ C จะเห็นคะแนนกลับมาสูสีแล้วนะครับ เพราะเพื่อนก็ยึดจุดต่างๆด้วย หลังจากยึดพื้นที่ C เสร็จสิ้น ผมก็ส่งทหารเข้าพื้นที่ E ต่อ จะเห็นว่ามีกองกำลังซุ่มอยู่ในป่า ผมส่งทหารเข้าเคลียร์พื้นที่ และยึดพื้นที่มาเป็นของเรา จะเห็นว่าเกมเริ่มพลิกแล้วนะครับ ฝ่ายศัตรูไม่ให้พื้นที่เราง่ายๆ ส่งเครื่องบินมาช่วยอย่างต่อเนื่อง ผมก็เริ่มกระจายกำลัง แอบอยู่ในจุดต่างๆ เพราะว่าเหลือประมาณ 2 นาที พื้นที่ C ถูกกองกำลังจากฝ่ายศัตรูเข้ายึดพื้นที่ เราและเพื่อนใช้ฮอสนับสนุน
Coordinates received.
หลังจากนั้นผมส่งหน่วยทหารสอดแนม เข้ายึดพื้นที่ C ส่วนของพื้นที่ E ศัตรูส่งทหารเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ศัตรูส่งรถถังเข้ามา ต้องการที่จะยึดคืน ส่งฮอเข้ามาสนับสนุน ผมแอบไปตามป่าครับเผื่อฉุกเฉินก็กดควัน และหมดเวลาเกมก็ได้จบลง แมตช์นี้ก็เป็นแมตช์ที่สนุกสูสีช่วงต้นเกมพ่ายแพ้ช่วงกลางเกม และพลิกกลับมาชนะช่วงท้ายเกม ชิบหายกูเล่น4เหรอวะเนี่ย เหมือนเดิมครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปแนวนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปถัดไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ